ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฮักกันแพงกันคือเก่า บ่มีอหย่างดีเท่าฮักกันแพงกัน เนาะ เออ อยู่มาหลายปีนี่อหย่างก็ฮักกันแพงกันนี่ละดีที่สุด อาวุโสโอเคค่ะ ป้าน้อย
ส่งครับคณาจารย์ครับเข้าแถวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลำดับเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อ รดน้ำดำหัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะป้าน้อยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ผอครับ
ให้พี่ปูมีความสุขมีความสุข้นะคะ
โอ ใครได้อายุเพิ่มหนึ่งปีนี่
แข็งแรงนะคะ อย่า ค่ะอย่าลืมเด้ออย่าลืมดูแลอยู่ด้วยนะคะ
อย่าลืมครับพระสงฆ์ด้วยนะครับ พระพุทธสงฆ์น้ำ
อ่า
ส่งน้ำพระ ก่อนนะครับขอบคุณคุณแม่ครับที่ให้ข้อมูลครับ
ส่งน้ำพระก่อน ค่ะค่ะ
เราจะส่งน้ำพระก่อนนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ที่จะรดน้ำดำหัวแม่ผอของเราในวันนี้ครับ
น่ารักที่สุด ค่ะ อาจารย์ปัญญาเก่งลูกเสือที่สุด
ขอให้ เป็นมันยืนสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ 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 อยู่คนน้ำกันไปนี้ละ สาธุ สาธุ
บรรยากาศในปีนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราจะอยู่ด้านบนปีนี้เราจะอยู่ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เสพบรรยากาศไปครับเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นร่มที่เราจะอยู่ในวันนี้
ขอให้แม่ผอจงมี
สาธุ
ก็จะเป็นร่มของ
แต่ความสุขความ
ร่มไม้
สาธุ
เย็นเบื้องลูกเบื้องหลานเบื้องแม่
นะครับ ต้อง
เอ
บ้านไปนี่เด้
ติดตั้ง
อเบิ่งกันไปนี่
อ
แอล อี ดี แล้วก็
ละฮักกันแพงกัน
ค่ะ
ทางของ
ฮักกันแพงกัน
โรงอาหารของพวกเราครับ ขอบคุณแม่บ้านครับ
เออ ฮักกันแพงกันตะเงาะก็ได้ เออลูกจบละดีใจน้ำ
ขอบคุณแม่แตงขอบคุณ
เออ
พ่อเงาะนะครับ
เออ
เราเรียงลำดับกันมานะครับตามอายุเลยครับ
ดอกไม้มาก่อน จ้ะ สุขภาพแข็งแรง
อายุอาวุโสก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ
อายุ เอ่ออายุมั่นขวัญยืนตลอดไปสาธุ
ส่วน อายุหนุ่มๆสาวๆก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ
สาธุ
พี่พี่ดูตัวอย่างหัวเขายังไม่เสื่อมเท่าพี่ ก็บอกว่าไม่ให้นั่งไง เอาเหรอ เดี๋ยวลูกออกมาไม่สวย อืม
ขันขันยื่นน้ำ
อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้น้องๆทุกคนลูกๆทุกคนนะ
จะ ว่าจะเขียนจดหมายถึงบอสอยู่ยังจะเขียนอยู่
ค่ะ
คือสั่นทดทดเท็ดเท็ด กินเบียร์น้ำเขาสมอ โอ้ ค่ะค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับ
สาธุค่ะ สาธุ เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ
ร่มรื่นครับปีนี้ครับก็ ทั้งคณาจารย์ทุกท่าน
จ้ะ จ้ะ
ได้ เดี๋ยวรดน้ำดำหัวแม่ผอครับ
จ้ะ เออดูแลกันดูแลกัน
ก่อนที่จะรดน้ำผออย่าลืมสรงน้ำพระก่อนนะครับสรงน้ำ
อายุมั่นขวัญยืนนะ
โอ
พระก่อนที่ไปครับ
ครับเป็นร่มโพล่มไทรให้
้ Happy birthday to you
เพื่อให้เข้า
<laughs> ใครละผูกให้
จารีตประเพณีของไทย
เอ อ มีผูกแขนด้วย
วันสงกรานต์ของไทยก็ถือว่าเป็นปีวันปีใหม่
โอ้ครูสมชาย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวย
จ้ะ จ้ะจ้ะ วันนี้ก็ให้จิตใจกล้าแกร่งให้เข้มแข็งไม่ต้องตกใจอะไรทั้งนั้นมันเป็นไปตามวัฏฏะสงสารนะคะ เออ อ่าลูกศิษย์มาลูกศิษย์อันนี้ลูกศิษย์เทพสวัสดิ์นะนี่ เออ ลูกศิษย์เทพสวัสดิ์นะคะ อยู่กันมายาวนานสี่สิบเท่าไหร่ละ
สี่สิบสามครับ
โอ้สี่สิบสามยังเป็นผู้บ่าวสำน้อยอยู่ อ่ายายบี้ยายบี้ ดีดังนะนี่อยู่ในดังนะนี่อยู่ใน เออเพจแม่ผอนี่ ข้าวสองกระสอบนี่ดังขนาด มาครูบอมมา โอ้เสื้อคือหล่อแท้เมียซื้อให้เหรอ โอ้เมียนี่ซื้อเท่แท้หล่อกว่าครูก๊อฟเลยคนมีเมียนี่
ครับแม่ครับผม
เออ
แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
จ้ะจ้ะ
อยู่เป็นร่มโลร่มโพล่มไทรของคณะครูของลูกของหลานนะครับผม
จ้ะ
อยู่นานๆครับคุณแม่ครับ
จ้ะ
ครับ
ที่เราไปมอบมอเตอร์ไซค์ยายนั้นชื่ออะไร
อำครับ ครับ
อ๋ออำอำนี่บอก
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
แกตายหรือยัง โอ้เหรอ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนะครับ
เออ
อยู่ให้ขอเงินไปนานๆนะครับ
เออขอเงินไปนานๆขอข้าวเบียร์ไปนานๆแกไม่ตายแม่ก็จะไม่ตาย
ครับ
<laughs> เต้ย
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้ะจ้ะ อืม
สำหรับธีมปีนี้เราก็จะเป็นเสื้อลายดอกเสื้อลายสงกรานต์หรือเสื้อฮาวาย
ดูแล อาจารย์จิรศักดิ์ขอบคุณมาก
นะครับผสมผสาน ให้เข้ากับ
ขอบคุณมาก
ธีมผ้าขาวม้า นะครับ
เออร้านก็ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
มีทั้งผ้าขาวม้า เสื้อลายดอกเสื้อสงกรานต์ครับ
อันนี้คุกเข่าลงพ่อพาคุกเข่ากลัวน้ำหกมันก็เลยกลัวไปหมดเหรอลูกเหรอ โอ้พรีเมียมผลผลิตของเทคโน ขนตาคุณยายกับขนตาพรีเมียมยาวเท่ากันเลย สาธุสาธุลูกเจริญรุ่งเรืองสืบไปนะคะ พรีเมียมน้อยเรียนหนังสือเก่งๆ เออตัวเองนั่นยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากเข้าใจไหม เออ ตัวเองก็ต้องให้มันผอมลงกว่านี้มันถึงจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แม่ค่ะมีความสุขมากๆนะคะแม่
จ้ะ จ้ะ เออ ภาพไม่ทันเลย อ่าพี่เบียร์ เจริญรุ่งเรืองสืบไปลูก เก่งๆแม่ชอบคนเก่ง ครูอมเอ๋มทำไมสวยจังเลย
ขอบคุณขอให้คุณแม่ปังๆสุขภาพแข็งแรง
จ้า สวยวันสวยคืนนะคะลูก อามาครูมั่นมาลูกศิษย์ ลูกศิษย์เป็นยังไงมั่ง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อืมสู้สู้จิตใจกล้าแกร่งร่างกายแข็งแรง เออเราเป็นลูกผู้ชายสู้สู้ ทำไมยายเหมียวน้อย
หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ลืมค่ะ
แม่นึกว่าจะแต่งงานแล้วก็จะลืมแม่ รักแม่เหมือนเดิมไหมนี่
รักเหมือนเดิมค่ะ
ขู่นะคะความรักนี่ก็ต้องขู่ออกมาก็คืนไม่งั้นเขาจะลืม อ่าเด็กน้อยมาครูกลาง เป็นพ่อคนแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเป็นพ่อคนเนี่ย
ยี่สิบห้าครับแม่
โอ้ ได้ลูกผู้ชายอีก ตื่นเต้นไหม
สุขภาพ ตื่นเต้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่สุขสันต์วันสงกรานต์
ฮะ รักษาให้ดีลูกนั้นดูแลให้ดี เอามาหมูหมูน้อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะ
จ้า จ้า ค่ะค่ะค่ะเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ มามาคนสวยเอ่อชื่อเธอเนี่ยทำไมมันไปดังอยู่ในทวิตเตอร์ครูกีกี้นะคะ ครูกีกี้ดังในทวิตเตอร์มาก
ค่ะ
กีกี้ ตัวเองไม่รู้อะไรเฝ้าแต่แม่
ใช่ค่ะ
เออเจริญรุ่งเรืองสืบไปลูกสวยวันสวยคืนนะคะ อ่าหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม เก่งมาก
ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยด้วยนะครับแม่คร
ครับคัรับครับขอให้เจอ
บ ปีหน้าจะ ทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมร้อยเท่าเท่าพันเท่าครับ
เออ เออดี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 เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ เออ เออ วันเกิดแกด้วย สุขสันต์วันเกิดเจริญรุ่งเรืองสืบไป เออปากคนกินพริกกินเกลือลูก พูดอะไรก็ได้อย่างนั้น
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะแม่
อืม
ขอให้แม่สุข